วันนี้คุยกับอาจารย์ปณิธานค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเลยด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ ท่านบอกว่ามันเป็นหลักการทูตอยู่แล้ว เวลาเราจะเจรจาอะไร นักการทูตที่ดีจะต้องเจรจาเพื่อให้เราได้เปรียบ วันนี้ไม่รู้ว่าคุยในวงไหนนะ แต่เรื่องของการปล่อยตัวเชลยศึก อาจารย์บอกว่าคือเชลยศึกเนี่ยยังไงก็ต้องปล่อย คงจะไม่เลี้ยงเอาไว้ คงจะไม่เก็บเอาไว้ตลอดไปหรอก
เพราะเราไว้ก็เปลืองข้าวฮะ
ก็ต้องปล่อยแต่ปล่อยอย่างไร ปล่อยอย่างไรประเทศไทยจะได้เปรียบ คือคงไม่ถึงขั้นว่าโอ้ยไปโกงไปอะไรเขานะ แต่การได้เปรียบเนี่ยมันมีนัยสำคัญอยู่คุณผู้ชมคะ เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะเสียเปรียบ เราเสียเปรียบคือต้องยอมรับเมื่อโต๊ะเจรจาเนี่ยมันมีฝ่ายอื่นเข้ามา balance ระหว่างประเทศคู่กรณี2ประเทศไทยกับกัมพูชา มันจะต้องเอียงละ มันจะต้องมีอะไรแปลกๆละ เพราะเดี๋ยวก็จะต้องมีคนมาบีบเรื่องข้อตกลง แต่ทีนี้ปัญหาก็คือในโต๊ะเจรจา เมื่อเราเซ็นสัญญากันเสร็จสรรพเรียบร้อย ประเทศไทยนี่เด็กดีมากทำอะไรเซ็นอะไรไปเราก็ทำตามทุกอย่าง แต่ฝั่งกัมพูชาต้องจับตาดูให้ดีนะ ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ทำแต่บอกว่าเขาทำจริงหรือเปล่า เราก็ต้องเฝ้าระวัง ทีนี้การปล่อยตัว1คือเจรจากับต่างประเทศ2เจรจาคนไทยค่ะ การสื่อสารจะทำยังไงให้ประชาชนสบายใจว่าคนไทยจะไม่เสียเปรียบ
เรื่องที่ ต้องมีการปล่อยตัวอยู่แล้วนะครับ เราคงไม่สามารถเก็บเขาไว้ได้ ตลอดไปแต่ว่าประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงที่ว่าควรจะปล่อยเมื่อไหร่ แล้วก็ปล่อยอย่างไร ให้เราได้เปรียบขึ้นมาข้อเสียเปรียบของเราคือว่ามีหลายประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องการส่งเชลยศึกกลับไปเนี่ย นะครับจริงๆจะต้องให้ประชาชนสบายใจ ว่าไทยไม่เสียเปรียบอีกต่อไปเรื่องปราบแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยยิ่งมีปัญหาเยอะมากเพราะว่ายังไม่สามารถเดินหน้าได้เต็มที่ถึงแม้ว่ามีประกาศเจตนารมณ์มีการเซ็นข้อตกลง ร่วมกันและขณะนี้สถานการณ์ก็ซับซ้อนมากขึ้นการปราบปรามของประเทศเพื่อนบ้านทำให้คนเหล่านี้หนีเข้ามาในบ้านเมืองเรามากขึ้นแล้วก็หวังวันนี้ท่านรัฐมนตรีคงจะได้แลกเปลี่ยนกับทางสิงคโปร์ ที่ไปเยือนอย่างเป็นทางการเพราะเขามีข้อมูลก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ คลี่คลายไปในระดับนั้นก็จริงแต่ไม่สู้ดี
สถานการณ์คลี่คลายเมื่อสถานการณ์จบจริง แล้วการปล่อยในครั้งนี้เมื่อวานพลเอกรังสีบอกว่าคุณปล่อยคุณก็ปล่อยได้ แต่คุณต้องทำให้คนไทยเข้าใจนะ ว่าปล่อยแล้วเราได้อะไร นี่คือคำถามที่อยากจะฝากไปถึง
เอางี้สุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเรื่องการปล่อยเชลย
ว่า
แหล่งข่าวที่ออกมามันอาจจะผิดเพี้ยนไปหมดเลยก็ได้ ไทยจะไม่มีการปล่อยเชลยก็ได้ในวันที่12ถูกไหม
ใช่สิ
ขอให้รัฐออกมาพูดแบบตรงๆว่าจะไม่ปล่อย ว่าไม่ปล่อยหรือถ้าปล่อย จะปล่อยไหมหรือจะเป็นเฟสแบ่งยังไง เอามาให้ชัดฮะคนไทยจะได้หายความกังวลถูกไหม
ก็เขาก็บอกว่าเขารอดูก่อนไงรอดู2ข้อไงเขารอดูก่อนเขาก็เลยไม่สามารถสรุปได้แต่ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเหมือนที่ฉันพูดตอนแรกถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเขาปล่อย
แล้วปล่อยทีเดียวเลยเหรอ
บิ๊กเล็กบอกเอ้าก็ไม่ได้มีเรื่องเฟสขึ้นมานี่
18 คน
ไม่ได้มีตัวเลขอะไรแบบนี้ขึ้นมา
รอดูฮะคนไทยทั้งประเทศ
แล้วทีนี้ <laughs> ก็คือถ้าบอกว่าเขาจริงใจไหมวันนี้บิ๊กเล็กบอกว่าเขาเริ่มแล้วนะการกู้ระเบิดร่วมเซ็นไว้26วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่7 2 สัปดาห์เขาก็เริ่มแล้วค่ะวันนี้ สระแก้วคุณผู้ชมคะเป็นตัวแทนของ AOT ฝั่งไทยกับกัมพูชาลงพื้นที่มาสังเกตการณ์แล้วก็มีศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชา TMAC กับ CMAC ขออภัยวันนี้มาเจอกันที่ด่านพรมแดนคลองลึกค่ะแล้วก็นั่งโต๊ะเจรจาคุยกันเพื่อหาแนวทางเก็บกู้ร่วมกันคุณผู้ชมคะครั้งแรกหลังจากนั้นพอคุยกันเสร็จปุ๊บลงพื้นที่จุดแรกอยู่ที่ไหนรู้ไหม ที่นาของลุงลุยตะลุยอ่ะที่ก้มกราบแผ่นดินเขาเมื่อวันก่อนอ่ะทีมงานเอาภาพตะลุยมาไหมคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะตะลุยเนี่ยเขามีที่ทั้งหมด50ไร่
ครับ
แล้วกู้เสร็จไป20ที่เหลือยังมีระเบิดฝังอยู่ในที่ตะลุยวันนี้เขมรมาพร้อมกับไทยค่ะ
นี่แล้ววันนี้เห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมก็คุยกันเจรจากันโดย ระหว่างนั้นสังเกตว่าฝั่งกัมพูชาเองมีการเอาสื่อมวลชนมาอยู่บริเวณแนวชายแดน จุดที่มีการเจรจากันเพื่อสังเกตการส่วนสื่อมวลชนของไทย น่าน้อยใจจังเลยอ่ะ
ทำไมอีกอะ <laughs> มันมีเรื่องให้น้อยใจเยอะจังเลย
โอ้จริงๆนะ มันอ่านยิ่งอ่านยิ่งน้อยใจ
ไม่ให้เข้า
ไม่ให้เข้าฮะ ก็คือฝั่งเขมรเขาก็เอาสื่อเขาไปประโคมกันเนาะเราก็เข้าใจแหละเขมรมาแล้วนะ ลงมาไหนขอดู CMAX หน่อยซิมี CMAX ไหมของเราเนี่ย TMAX นะแล้วก็ทหารถูกไหมลงพื้นที่ไปเก็บกู้มีภาพของเขาไหมของเขาหรือเขามาสังเกตการณ์เฉยๆเลย
ใช่ค่ะ เขามาสังเกตการณ์เขายังไม่กู้เขามาคุยคือเขามาคุยก่อนแต่วันนี้การลงพื้นที่จะเป็นทีมไทยทำก่อน
แล้วเขาไม่ทำไง
แต่เขามาแล้วครั้งเป็นครั้งแรกนะคะ
เอาเหรอ
เขาโผล่หน้ามาแล้ว
อ่ะ ก็เขาก็ลงพื้นที่ฮะแล้วเขาก็เอาสื่อยกขบวนของเขามาแล้วก็บอกนี่ไงมาแล้วนะประเทศเขมรลงมาแล้ว
มาแล้วนะ
ทำตามแล้วแต่ทำไหมฮือ ใครเป็นคนลงแรงไทย ผมพูดได้เลยฮะไทยลงแรงไม่เป็นไรฮะเพราะมันคือแผ่นดินไทย มาโผล่มาก็ดีใจแล้วแต่ถามว่าดีใจแล้วทำด้วยไหมไม่ได้ทำฮะ แล้วไม่ขวางไหมก็ถูกก็ไม่ขวาง
ต้องไม่ขวางละ
แต่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในความร่วมมืออย่างนั้นใช่ไหมถ้าใช่ก็โอเคก็ไม่ได้ว่ากันลองดูบรรยากาศตอนที่เขามีการพูดคุยเจรจากันดูหน่อยฮะ
ซึ่งผม
ค่ะขณะนี้นะคะคณะ AOT นะคะก็ได้มีการเดินตามเส้นที่เจ้าหน้าที่วางเอาไว้นะคะเพื่อที่จะตรงเข้าไปบริเวณแนวชายแดนจุดนั้นค่ะซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีทางกัมพูชาเองก็มีตัวแทนที่มายืนรออยู่ตรงบริเวณนั้นนะคะซึ่งการเดินทางเข้าไปในจุดนี้นะคะก็เพื่อเป็นการเข้าไปเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากที่มีการเจรจาแล้วได้ข้อสรุปแล้วจึงจะเดินทางกลับออกมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะวางแผนในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดค่ะ
เข้าใจมุมเพราะว่าระบบมันไม่เหมือนกัน ระบบเขาระบบทหารกับระบบของ
ค่ะ
CMAC เขาเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนมันแยกกันอยู่
ค่ะ
การคุยกับเขา CMAC การประสานงานกับหน่วยในพื้นที่เขามันค่อนข้าง
ค่ะ
ท่านรองครับการให้ความร่วมมือเขาให้ความร่วมมือดีไหมครับ
จะยาก ในระดับ CMAC โอเคเราถือว่าก็ให้ความร่วมมือดี
แปลว่าในระดับอื่นไม่โอเค
หมายถึงว่าตัว CMAC
โป๊ะ ฟังเสียงทีแม็กบอกว่า เขาแยกกัน กองทัพคือทหารกับ CMAC หน่วยกู้ทุ่นระเบิดเป็นคนละหน่วย วันนี้ความร่วมมือได้จาก CMAC TMAC ก็คือหน่วยศูนย์กู้ทุ่นระเบิดไทยกับ CMAC ที่มาแต่ทหารกองทัพไม่มา ไม่ใช่นะ
ก็ถือว่าให้ความ
ถ้าถ่ายภาพถ่ายอะไรไปนี่ไม่ใช่นะ ไม่รู้เหมือนกันอ้าว
แต่สื่อไทยคุณผู้ชมฮะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอย่าด่าสื่อไทยนะ
ทำไมฮะ
อันเนี้ยคือซูมเลนที่ซูมแบบสูงสุดแล้วนะ
ค่ะ
เอาพูดกับภาษาชาวบ้านก็คือเราแอบเผือกอะฮะคุณผู้ชมพยายามจะเอาภาพมาให้ได้มากที่สุดเลย แต่ตรงนั้นที่เห็นไหวๆเนี่ยนั่นคือสื่อเขมรนะฮะไปอยู่ตรงแนวชายแดนตรงนั้นได้เราเนี่ยอยู่ไกลเป็นโยชน์เลยแล้วก็ซูมภาพเข้าไปว่าเอ้ยข้างในมันเกิดอะไรขึ้นเพราะจะได้เอามาให้คนไทยได้รู้ว่าเราเนี่ยดำเนินการเดินหน้าไปถึงไหนแล้ว
เอา
นี่คือพื้นที่ฮะ
นำเสนอกันไปแล้วก็ฝากทางการดูด้วยว่าเขาไม่ได้ส่งตัวแทนกองทัพเข้ามานะคะเป็นหน่วย CMAC TMAC ทำงานร่วมกัน